โอ้ยทุกคน ฉันเป็นอะไรเนี่ยตื่นเช้าวันเสาร์ขับรถไปหาทำมาหากินที่สมุทรสงครามนะ โซนแม่กลองกับร้าน Villa Vanit นะจ๊ะ ร้านลับร้านใหม่ร้านสับอาหารแม่กลองอาหารรสมือแม่อร่อยแบบสับแบบใหม่นะจ๊ะ จะบอกว่าเขาใช้วัตถุดิบดีมากๆเลยกับร้านนี้นะ ใช้วัตถุดิบส่งตรงส่งสดจากแม่กลองเลยนะจ๊ะ ตลาดล่มหุบตลาดแม่กลอง ตลาดอัมพวามารวมอยู่ที่ร้านนี้เลย แล้วจะบอกว่าคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาของเขาเป็นคนทำเองอยู่ในครัวนะ อร่อยมากๆ ต้องไปลองกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมากินและรีวิวให้ดูในคลิปนี้ อยากให้ทุกคนดูให้จบคลิปนะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Cheewit he wang ก่อนไปดูด้วยนะครับ เอาล่ะ เราไปดูกันดีกว่า ว่าคลิปนี้เราจะกินเยอะขนาดไหนนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ขอตัวเข้าคลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheewit he wang นะครับ แถวนี้เขาขับรถกันดังจริงๆเลย วันนี้เราจะพาทุกคนมาร้านลับสมุทรสาครนะจ๊ะ จะบอกว่าร้านลับจริงๆ เพิ่งเปิดด้วย ร้านสวยด้วย ร้านใหญ่โต เป็นร้านอาหารไทยและคาเฟ่อาหารทะเล เขาเพิ่งเปิดเลยอะเราเพิ่งเปิดแล้วตอนนี้เช้ามากแล้ว 11:30 ทุกคนเดี๋ยวเราขอพาทุกคนไปดูในร้านกันก่อนนะ ที่นี่ชื่อว่าร้าน Villa Vanit ครับ เธอร้านนี้น่าจะลับจริงแหละฉันขับรถเข้ามาในซอยจากถนนใหญ่ถนนพระราม2อะเพชรเกษมอะไกลมากนะ เข้ามาทางสมุทรสาครจะออกสมุทรสงครามจะไปอัมพวาได้แหละ นี่เราถึงหน้าร้านแล้วนะครับ Villa Vanit นะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศร้านกันนะครับ มึงตัวบ้านเขาทำเหมือนแบบในหนังอเมริกันน่ะ ที่แบบอยู่ตามที่แบบ ทะเลทรายอ่ะโซนแบบเนวาดาอะไรเงี้ย
เออแบบเออแบบ แบบล็อบ
เออเหมือนแบบ
เป็น
บ้านที่อเมริกา
อ่า
มีชานบ้านออกมาข้างหน้าบ้านเงี้ยแล้วมีเสา
แต่ว่า เด็กเดโก้นี่เป็นยุโรป
อย่างงี้ เออ นั่นแหละงงนะ
งงฮะ
งงนะ deco ข้างในเป็นยุโรปข้างหน้าเป็นอเมริกัน
เอออันชัน
นี่แกเก็บอัญชันเขาไปทำอะไรคะ
ไม่แต่แบบสีมันอ่อนอะมันจะทาแบบแปลกมาก
อ๋อเอาไปทาคิ้วเหรอ
ไม่ทา
<laughs> เรามาเดินเล่นสวนเขาเหมือนเพิ่งทำเสร็จเลยอะสวนแบบต้นไม้เพิ่งลงอย่างเงี้ย เออสวยดีนะ แต่เรากำลังงงว่าถ้าในอนาคตเกิดร้านเขาเป็นที่ถูกใจขึ้นมาเขาจะขยายร้านให้มันมีโต๊ะเยอะๆยังไงก่อน แต่พื้นที่เขาใหญ่มากเลยร้านเนี้ย โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของด้านในของร้าน Villa Vanit แล้วนะ นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่คอยรับออเดอร์ต่างๆ ก็ทำกาแฟชานู่นนี่นั่นได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะดูเหมือนแบบเป็นบ้านอังกฤษ นี่เป็นโซนที่แบบเขาจะโชว์ presentation เป็น
เป็น tea time afternoon tea หรือเปล่า
tea time มีเหมือนแบบ ดูยุโรปนะ เพราะว่าเจ้าของเขา มี สามีเป็นยุโรปนะ แล้วก็จะมีแบบขนมของ of the day show อย่างวันนี้ก็มีมันเชื่อม แล้วก็มีครัวซองนะจ๊ะ
เออ
โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นโต๊ะยาว โต๊ะนั่งกินข้าว มึงทั้งรายเขามีโต๊ะแค่นี้จริงๆหรอ
ไม่รู้ว่ะแต่อันนี้ก็อาจจะเป็น
ปกติถ้ามันจะมีโต๊ะเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ ครับ อ๋อโอเค
อ๋อ เฮ้ย
อันนี้ก็แค่แบบวันเปิดตัวนะ soft opening เขาก็จัดสวยๆ นี่เป็นโต๊ะยาวไว้นั่งกินข้าวมากันหลายๆคนจองมาได้นะ แล้วแบบกินเป็นครอบครัวอย่างนี้ นั่งกันเป็น The Last Supper อย่างนี้นะ Last Supper ว่ะ โอเคทุกคนแล้วก็นี่ก็จะเป็นมุมแบบถ้าใครมากันแค่2คนหรือคนเดียวก็มุมนี้ได้ นั่งเหงาๆได้ นั่งเหงาๆดูวิว นั่งเหงาๆดูวิวตรงนี้ได้นะจ๊ะ และนี่คือโซนด้านในของ Villa Vanit อันนี้สมุทรสาครหรือสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามนะจ๊ะตะกี้ฉันก็พูดเต็มที่ไปแล้วว่ามันมาจากสมุทรสาคร สมุทรสงครามแล้วนะ คือขับไปอีกไกลไหมจะถึงอัมพวา
จากนี่ก็ประมาณจากจุดนี้ก็ประมาณสัก
10 โล
ประมาณนั้น 9 โล 10 โล
อ๋อโอเค ก็ไม่ไกลมากจากอัมพวามาได้ ใครมาเที่ยวอัมพวาก็ต้องแวะมานี่เนาะ ใช่ ต้องแวะมากินที่นี่แหละ โอเค มี
ยำหัวปีกุ้ง
ยำหัวปีกุ้ง
อ่าฮะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีต้มจืดใบกระเจี๊ยบ
ต้มจืดใบกระเจี๊ยบแปลกมาก
ไม่เคยกินเลยนะ
แล้วก็วันนี้มีเมนูพิเศษเป็นเมนูเถา
คืออะไรอะเถา
เมนูเถามาเป็นปิ่นโตเถา
อ๋
อ๋
จะ
อ
อ
มี น้ำพริกกะปิคลองโคนกินแก้มกับผักไข่เจียวดอกสโหน่ ปลาทูแม่กลองทอดแล้วก็
อ๋อ
หมูทอดมันหมูเด้งมะพร้าวอ่อน
เอาน้ำวุ้นใบเตย
ใช่ลืมไป
โอเค
วุ้นใบเตยเหรอ
เอาน้ำวุ้นใบเตย
ไว้แซ่บ
งั้นแม็กเอางั้นแม็กเอาเออวุ้นใบเตยเหมือนกันพี่
เอาน้ำวุ้นใบเตย
โอเค
อ้าว แล้วนี่ก็คือ น้ำใบเตย วุ้นใบเตยมีวุ้นข้างบนด้วย น่าอีสมาก เดี๋ยวมาชิมดีกว่าเขาให้ ไซรัปมาใส่เพิ่มด้วยนะเผื่อใครชอบหวาน
ไม่ ไปแล้ว
หวานยัง หอมไหม
มันเจ็บเลย
หวานเจี๊ยบเลยก็พอแล้ว ถ้าหวานเจี๊ยบเลยก็พอก่อน ตัดขาไหมล่ะ ใบเตยหอมมาก
คล้ายๆแบบพักรีสอร์ท
ใบเตยหอมมาก
อ๋อตรงข้ามมันเลยมันจะเป็น
ๆ ขับรถมาไกลๆกินน้ำใบเตยหอมสดชื่น
ล่า
อ๋อ เหมือนแบบบ้านเหมือนอะไร
มีวุ้นใบเตยให้เคี้ยวกรุบๆด้วย
เขาจะมี เขาทำ
มาแล้ว นั่นก็คือข้าวสวย ขอบคุณครับ ข้าวสวย อุ้ยมาแล้วอย่างแรกนั่นคือยำหัวปลีกุ้งสดขอถ่ายก่อนนะจ๊ะยำหัวปลีกุ้งสดมาแล้วมึง
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
วัน เอาซ่อมจิ้มกุ้งขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง
อ่ะจิ้มกุ้งอ่ะดูซิ
ถือขึ้นมา โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก
นี่มัน แม่กุ้งหรือเปล่ารู้จัก
ยำหัวปลีกุ้งสดมาเขาจะยำคล้ายๆยำถั่วพูอะใส่พริกเผา
เหรอไหนชิมซิ
เดี๋ยวเรามาชิมดีกว่าชิม
อืม
เนี่ยเขาหั่นหัวปลีเป็นฝอยๆเลยนะ ทำให้กินง่าย อุ้ยใส่หนังหมูด้วย
อ๋อเหรอ
อุ้ยแปลกอุ้ยอร่อย
อ๋ออันนี้หนังหมูเนี่ยนึกว่าหัวเป็น
หัวปีที่เขากูบอกไงหั่นเป็นฝอยๆไง
อืม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
หวดเปรี้ยวดีว่ะ
อุ้ยแต่แซ่บนะ
อืมเผ็ดเลยแหละรสจัดดี
รสจัดอยู่ ถือว่าเครื่องถึง
ตอนนี้เริ่มหิวแล้วรส
นี่กุ้งเขาสดไหม
สด
กุ้งเขาสดไหม
สด
สดอ่ะสดปะล่ะ
อืมสดบ้าบ้า
เอาปะล่ะ อร่อย
มันขาด
อันนี้อร่อยเนาะ
อืม
อร่อย
อร่อยจัง
มีรสพริกเผา
มันอร่อยเว้ยแต่มัน boring
แล้วก็ไอ้นี่
มันความมันเหมือนลืม add อะไรแบบนี้
ความเค็ม สังเกตไหมมันไม่เค็ม
เออไม่ค่อยเค็ม หัวปีท้ายปี
อันนี้มันเปรี้ยวจากอะไรไม่ใช่มะนาวนะ
อะไรอะไร
มะขามเปียก
อ๋อเหรอ เออแต่ดีอ่ะอ่า
นี่ทุกคนอันนี้เขาเรียกเถาใช่ไหม
เถา
ใช่อันนี้คือเถาเมนูลับของร้านคือจะรวม3เมนู4เมนูอยู่ในนี้ในปิ่นโตเซตนี้
ที่ให้ความรู้สึกเหมือนอาหารของคุณแม่
ใช่เป็นอาหารของคุณแม่ที่ทำให้เรากินเวลาเราไปเรียนหนังสือ นี่เรียนที่ไหนวะ
วัด ปิ่นโต
เดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่าว่า
โรบัสอะ
ในเถาเนี้ยในปิ่นโตเนี้ยจะมีเมนูลับอะไรของทางร้านที่เขาจัดมาให้วันนี้บ้าง
อืม
เปิดไงก่อน
เปิดไงก่อน
เอาเปิดงี้เปิดงี้ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อเอาลงเหรอ
ไม่ใช่
เอานี่เปิดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเปิดไงวะ
เปิดไงอ่ะ
เอาที่เปิดยังไงก่อน
อ๋ออู้อันนี้เป็น
อ๋อมันต้องทียกทีละอัน
น้ำพริกกะปิคองโคน
น้ำพริกกะปิคองโคน
อ่ะโอเคกลับไปใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่
มึงเอาอันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
อ่ะเดี๋ยวพี่อธิบายก่อน อันนี้ก็ปลาทูแม่กลองนะ
ปลาทูแม่กลองน้ำพริกกะปิไข่ทอดดอกสโห
อันนี้ไข่ทอดดอกสโหน่
อ๋อ
จะเป็น seasonal อันนี้ไฮไลท์เป็นทอดมันหมูเด้งแล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวอ่อน
โอเค อันนี้ ไฮไลท์คือ
โอ้
ว้าวโอเค
น้ำจิ้มทำเองทุกอย่างทำเองหมดเลย
ได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องใส่เข้าไปแล้วเอาออกมาแล้ว
อุ๊ย สีแบบสวย
เดี๋ยว
ไอ
เราขอเอาออกมาแล้วเรียง
เหมือนอันนั้นเลยอ่ะเหมือนอะไรนะที่ดูรายการเป็นน้ำพริกที่มันเป็น ที่มันข้างในมันเป็นถั่วถั่วเขาเรียกว่าอะไรนะลูกชุบอ่ะเหมือนเลยสีเหมือนเลยเออเหมือนเลยเหมือนเลย
เหมือนเนาะ ตายแล้วลูกชุบ นี่
เหมือนกาแฟเหมือนอืม
นี่ปลาทูแม่กองชัวร์เพราะอะไร หน้างอคอหัก <laughs> ต้องหน้าบูด้วยนะหน้าทู่หน้า
มันต้องหน้าบู เหมือนไม่ค่อย
เป็นปลาทู
happy ในการถูกตกขึ้นมา
เป็นปลาทูใช่โอ้เขาไม่ได้ตกจ้ะเขาเอาแหหวานเลยจ้ะ
เหรอ
นี่อวนลากจ้ะโอเค
เธอจับอะไรกินซะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกิน
ลุย
เมนูโถ เมนูหลักของทางร้านก็คือเซต
โถโถโถ
น้ำพริก กะปิปลาทู ไข่ดอกสโหน่แล้วก็
เล่นกับกูเลย
ทอดมันอะไรนะฮะ
ทอดมันหมูเด้ง
หรอ
อืม
ทอดมันหมูเด้งไม่ใช่ปลาโอเค
ไม่ใช่ปลา แล้วก็ไฮไลท์ก็ใส่อะไรนะใส่มะพร้าวอ่อน
ใส่มะพร้าวอ่อนทอดมันใส่มะพร้าวอ่อนแล้วก็น้ำจิ้มทำเองเริ่มกินจากปลาทูก่อนเพราะว่าปลาทูได้อยู่ในจานเราแล้วนะจ๊ะมึงปลาทูเนี่ย
มันไม่ได้ มันเป็นแบบเหมือนเลี้ยงมันธรรมชาติอะ
เกิดมาเนี่ยไม่เคยใช้ช้อนส้อมกินปลาทูหรอกนะฉันนะฉันขออนุญาตนะจ๊ะ
เออโอเค
ฉันขออนุญาตนะจ๊ะฉันใช้ช้อนส้อมกินปลาทูไม่เป็นจริงๆจ้ะ นี่แล้วเขาทอดมากรอบๆทุกคน เดี๋ยวชิมเนื้อปลาทูก่อนปลาทูแม่กลอง
มันจะมีความแบบ
มันนัว มีความมันของเนื้อ
มันเหมือนมันแบบมันเหมือนมันออกกำลังกายอ่ะ
เหมือนมันออกกำลังกายคือ
มันเหมือนมันไม่อ้วนแบบ
อ๋อมันไม่จุยซี่แต่มันแบบแน่นเนื้อแน่นปลาทูแม่กลองนะจ๊ะ
แบบ
อร่อยมากมาอย่างต่อไปที่เราจะลองก็คือน้ำพริกลุยเลยน้ำพริกเราจะกินกับ
กินกับอะไร
มะเขืออันนี้คือมะเขืออะไรทุกคน อันนี้คือมะเขืออะไร อันนี้คือมะเขืออะไรเม้นมาอันนี้คือมะเขืออะไรเม้นมาแต่ตอนนี้
มะเขือม่วง มะเขือ
ฉันจะกินน้ำพริกให้ดูกับมะเขือนะจ๊ะ หน้าตาของน้ำพริกคือเขาตำแบบไม่ได้ละเอียดเหมือนใช้เครื่องปั่นอะ หอมไหม กะปิดีไหม
ดีมากแล้วก็มะนาวหอมหอมมะนาวมาก อืม
ทำไมฉันตำน้ำพริกกะปิที่บ้านไม่ได้อย่างนี้บ้างจังอร่อยมาก เว้ยที่นี่รสมือเขาแซ่บเนาะ
อ่า
นี่กินน้ำพริกกับดอกอัญชันเหรอ
ดอกใช่แล้ว
ลองบ้าง
อืม
มา
number one
เดี๋ยว ดอกอัญชันเธอกินกับน้ำพริก น้ำพริกกะปิ
อร่อยเฮ้ยอร่อยจริง อืมบอกเลย
อุ้ยเออ มันกินได้ว่ะ
กินมันกินได้มาตั้งนานแล้วถ้ามันเขียนคิ้วได้มันก็กินได้
วันหลังฉันจะให้แม่ไปเด็ดดอกอัญชันที่สวนข้างบ้าน มากินกับน้ำพริกบ้าง บอกแม่หยุดเอามาทำใส่หัวได้ละ
ทาคิ้วอืม
น้ำพริกเขาอร่อยจริงๆว่ะ นี่เราไปต่อกันที่ไข่เจียวดอกสโหน่ ไข่เจียวดอกสโหน่ กินกับน้ำพริก กินกับน้ำพริกกะปิ อุ้ยแซ่บว่ะเผ็ดว่ะ ดีจังเลยอ่ะ เราเลือกไข่เจียวกับน้ำพริก จริงๆมีแค่ไข่เจียวกับน้ำพริกฉันก็อยู่ได้นะวันวันหนึ่งอ่ะ
อืม5 วันละ <laughs> ไข่เจียวน้ำพริก
ก็เป็น ไข่เจียวหมูสับไข่เจียวกุ้งสับ
อืม
น้ำพริกก็วนไปน้ำพริกกะปิน้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดา
อืม10 วันละ
มันฆ่าตัวตายแล้ว
เฮ้ยแต่นี้อร่อยกว่าขจร
ดอกขจรเหรอดอกสนุนขจรขจร
อืม ไม่ใช่สโหน
ขจร
เออ
นี่ดอกขจร
ไม่ใช่สโหนอร่อยเติมน้ำพริกเข้าไป
เนาะทำไมที่นี่แซ่บดีจังเลยอ่ะชอบ
เออ
โอเคเรามา อันนี้เมนู recommended ของทางร้านก็คือ ทอดมันหมูเด้งใส่ยอดมะพร้าว นี่เราให้ดูก่อนอุ้ยมันเด้งจริงนี่ข้างในก็จะมียอดมะพร้าวเด้ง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 อยู่ข้างหน้าเด้ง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 เข้าท่านี่ตกลงมากินข้าวหรือมาเล่นเนี่ย
ได้ยังไง <laughs> เล่นโจจ้า
ทุย
บุกปะ
นี่ทุกคนเขาบอกว่าเขาทำน้ำจิ้มทอดมันเองด้วยนะ
อืม
นี่ กินกับข้าวก่อน
แต่แบบว่าหลัก
ทอดมันหมูเด้งยอดมะพร้าวนะจ๊ะ
ๆข้าวสุด อืม อันชันข้าวสุด แต่เป็นอันชันอร่อย
เด้งเฮ้ยอร่อย น้ำจิ้มไม่เผ็ดด้วย
อืม
อร่อย
อืม
พริกแกง
อืมแล้วทำไมมันถึงมีกลิ่นปลาได้
พริกแกงที่เขาผสมลงไปในทอดมันอ่ะกำลังพอดีเลยมันไม่ฉุนไปไม่เผ็ด
อืม
อร่อย ทอดมันอร่อย
อืมอร่อยจัง
เป็นเมนู recommend ของที่นี่ไม่น่าล่ะ อร่อยดี มาเดี๋ยวเราชิม กะทิสายบัวปลาทูแม่กลองนะ ไม่ได้มันถอนสายบัวจ้ะแหม อยากให้กล้องเห็นจังเลยถ้าถอนสายบัวมึงเนี่ย นี่นะจ๊ะ กะทิแกงกะทิสายบัวปลาทูจะดูว่า อันนี้กับของแม่แจ่ม ใครจะเรสกว่ากัน
ของแม่นะ เพราะว่ากะทิ ขาดหรือว่า
แม่ฉันกะทิเยอะกว่านี้
อืม
แต่ที่นี่เครื่องรสชาติเครื่องมัน ออกหวานกว่า
อืม
หวานเปรี้ยว
แต่ถ้าใส่กะทิอีกนิดก็จะ
จะมันขึ้นที่นี่ก็จะเน้นแบบรสชาติคนที่ชอบแบบหวานเปรี้ยว
มันอร่อย เขาอาจจะ healthy ด้วย
ส่วนแม่ฉันเขาเน้น
อร่อย
มันเค็ม
มันข้น
มันข้นแม่ฉันเน้นกะทิแม่ฉันเน้นอ้วน
ดูจากตัวเป็นโล
แต่ใช้ได้เลย โซละคล่องคอ และนี่คือที่รอคอยเมนูสุดแปลกที่ไม่เคยเจอที่ไหน ต้มจืดใบกระเจี๊ยบหมูบัดช่อใส่เต้าหู้ด้วย
เต้าหู้
แรงมาก มา เรามาชิมแกงจืดเต้าหู้หมูบักช่อใบกระเจี๊ยบกันดีกว่า
ใบกระเจียวเหรออะไร
เขา recommend มาใบกระเจี๊ยบ
หวาน
เราขอชิมใบกระเจี๊ยบก่อนไม่เคยกินเลยไม่เคยเห็นเมนูนี้ที่ไหนมาก่อน ในโลก3โลก โลกนี้โลกนั้นและโลกหน้า
มันคือผักกาดดองอ่ะ
หรอ
เหมือนเลยเออ
เหมือนเนาะ
เหมือนผักกาดดอง
ฮะ
เพราะมันมีความเปรี้ยวของมัน มันเหมือนผักกาดดอง
เหมือนกินผักกาดดองเหมือนแกงจืดผักกาดดอง
เออใช่ ถูกเพราะฉะนั้น
แต่ไม่เปรี้ยวเท่าไม่เปรี้ยวเท่าผักกาดดอง
แต่ไม่เออ มันไม่เปรี้ยวเค็มเพราะว่ามันเปรี้ยวอย่างเงี้ยมันมีความ
มันไม่เปรี้ยวเค็ม มันเปรี้ยวกระเจี๊ยบ
อืม
ไม่ใช่กระเจียวนะ
เปรี้ยวเปรี้ยว เอาความให้ไอเดม
บางทีฉันพูดไม่ชัดไง
อืม จงใจ
หรอ
ดูออก
ดูออกเลยเหรอ
มากมาก
อร่อยกับข้าวที่นี่อร่อยมาก ถ้าใครมาสมุทรสาครอยากให้แวะมา
จะได้ feel ว่าเหมือนกะเพรา
กินกับข้าวปิ่นโตแม่ปิ่นโตคุณแม่ซึ่งคุณแม่เป็นคนเดินออกมาเสิร์ฟใช่คุณแม่มาใช่คุณแม่
ปิ่นโตแม่ คุณแม่ตัวแรง
ใช่ตัวแรงด้วยเหรอแรงมาก
แรง
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัว กับข้าวมาครบแล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะก็เห็นแล้วทุกคนหน้าตาคือดีมากกับข้าวที่นี่ต้องมานะ Villa Vanit สมุทรสาครนะจ๊ะ ทุกคนแก้ข่าวแป๊บนึงสมุทรสงครามนะจ๊ะ ทุกคนในการที่เรามากินวันนี้ มันเยอะมากอะ สั่งไม่ดูจำนวนคนเลย มากัน2คน แดกกันขนาดเนี้ย
ไม่ก็เขาให้ทดลอง signature
ก็คือเขาให้ทดลองแล้วก็เอาหมดเลย
รับ
รับหมด
เราไปทุบทีหลัง
ไม่ถูกจ้ะเรื่องกินอ่ะฉันย่อยได้ อร่อยมากๆเดี๋ยวจะพาแม่มากินแม่กับป้ามณีเขาคิดอยู่ว่าเขาอยากมาเที่ยวอยู่
หรอ
กับป้าสุพี
สิ
ชีวิตฉันก็จะวนเวียนอยู่กับผู้สูงอายุ
แต่ว่า
มาเรามากิน ลอดช่องขนมล้างปากจากอาหารดีกว่านะจ๊ะเก็บก่อนนะจ๊ะ
กินข้าวไม่กินหวาน
สันดานพรุย เล่นไปทั่ว
เป็นไง
กะทิมันดี ไม่หวานมาก
เหมือนแรงๆมันเลยไม่ค่อยเกาะตรงหางปะใช่ไหม
มันไม่หวานอ่ะ แต่โอเคนะสำหรับกูอะ
เข้าไปแล้ว
สำหรับกูโอเคเลยนะเพราะว่ากูไม่กินหวานขนาดนั้น
เพราะเดี๋ยวกลัวตัดขา
อร่อย สำหรับคนที่ไม่แต่กะทิหอมมากหอมใบเตยด้วยเหมือนเขาแช่ใบเตยอ่ะ กะทิหอมมากครับ
พ่อพี่บอกเขาคันเอง
ฮะ
กะทิ
อ๋อ
บอกว่าเขาคันเอง
โอ้ บอกคั้นเองด้วย My God
ต้องขันเองอะถึงจะต้องออก
ไม่ไหวแล้วสั่งกับข้าวมาเยอะเกินสำหรับสองคนแต่กินหมดทุกอย่างนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดีกว่า แบบหนึ่งฮะ
หมดจริงเปล่า
ทำอะไร ดูสิ
ก็ อาจจะมีซากเล็กๆแต่ว่าหมดแน่นอน
หมดไม่เหลือจ้ะบอกเลย
มีเรื่องยัง
ไปทุกคนเดี๋ยวไปจ่ายเงินดีกว่าแล้วก็ เดี๋ยว
ไปเคลียร์
ไป คุยกับพี่เจ้าของร้านกันนะ นี่คือคุณมี่นะครับเจ้าของร้าน Villa Vanit ที่สมุทรสงครามโอ้พูดถูกแล้ว
สงครามใช่ ถูกแล้วครับ
สมุทรสงครามนะจ๊ะพี่มี่ฝากร้านหน่อย
ฝาก ได้ครับฝากนะครับร้าน Villa Vanit นะครับก็อยากชิมฝีมือแม่ๆนะครับคิดว่ามาทานข้าวย่านแล้วกันนะครับอาหารเป็นเมนูบ้านๆแต่ว่าเน้นความสดใหม่แล้วก็รสชาติที่เรากินในครอบครัวนะครับยังไงว่างๆเรียนเชิญนะฮะ
โอเค ได้ครับขอบคุณมากครับพี่มี่อาหารมื้อนี้อร่อยมากจ้ะใครมาอัมพวาสมุทรสาครมาที่แถวนี้แวะมานะแนะนำเลยเดี๋ยวเราปัก
ครับ
Google ปักหมุด Google Map เนาะมันตรงแล้วตะกี้ก็มาหมุดนี้แหละเดี๋ยวปักไว้ให้ใต้ช่องนี้นะจ๊ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ